สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SU Cute Girl Special ค่ะ SU Cute Girl 2015 ค่ะ ในปีนี้นะคะ SU Cute Girl จะพาทุกคนไปใกล้ชิดสนิทกับสาวน่ารักแห่งรั้วมหาวิทยาลัยศิลปากรของเราค่ะ ตอนนี้นะคะมินพาทุกคนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าทับแก้วนั่นเองค่ะ ประเดิมเทปแรกของเรานะคะ ต้องไม่ธรรมดาพิเศษสุดๆไปกับสาวสวยนะคะ ที่การันตีด้วยมงกุฎเพชรแหมเธอจะเป็นใครนั้นต้องไปติดตามชม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่อาคารศูนย์เรียนรวม 2 ค่ะ หรือที่เด็กศิลปากรทับแก้วนะคะ เราเรียกว่าตึกกระทะนั่นเองค่ะ ในวันนี้สาวสวยมากความสามารถที่จะมาประเดิมคลิปแรกของเราเธออยู่ข้างในค่ะ มีงานปฐมนิเทศภาควิชาเข้าไปดูกัน แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ใกล้ชิดกับโบค่ะสาว SU Cute Girl ในวันนี้นะคะ ที่จะมาประเดิมคลิปแรกของเราค่ะ อันดับแรกให้โบแนะนำตัวกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โบค่ะ บุญญาณีสังพิลม ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็น Miss Intercontinental Thailand 2015 แล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายปีนี้นะคะ โบจะเป็นตัวแทนของสาวไทยไปประกวด Miss Intercontinental 2015 ต่อที่จอร์แดนค่ะ
เป็นไงคะนอกจากความสวยแล้วนะคะ ที่มาการันตีความงามของเธอนะคะ ด้วยมงกุฎแล้วก็สายสะพายนะคะ ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ เธอก็ยังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรของเราด้วยค่ะ มาถึงคำถามแรกกันดีกว่าค่ะโบ โบเริ่มไปประกวดได้ยังไงคะ
การประกวดก็โบเริ่มประกวดตั้งแต่ปีแรกคือ 2013 ค่ะ ปีนั้นก็ไปเวที Miss Grand เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็เข้าไป 37 คนสุดท้าย แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ถึงรอบตอบคำถาม คือตอนนั้นเดินส้นสูงไม่เป็น แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะ ก็ตั้งใจว่าอีก 2 ปีจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปคว้ามงกุฎกลับมาให้ได้ แล้วปีนี้ก็ทำได้สำเร็จค่ะ
ค่ะแล้วแรงบันดาลใจที่โบอยากประกวดเนี่ยมาจากไหนคะ
แรงบันดาลใจเหรอคะก็คงเป็นเหมือนผู้หญิงทั่วไปมั้งคะที่แบบความใฝ่ฝันตอนเด็กๆก็อยากเป็นนางงามอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากลองไปประกวดสักครั้งหนึ่งอยากรู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
อืม แล้วหลังจากที่ไปประกวดและตำแหน่งมาแล้วเนี่ย ระหว่างที่เรากำลังปฏิบัติภารกิจนะคะเข้าไปประกวดเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คือประสบการณ์ค่ะได้ประสบการณ์ได้ฝึก คือ โบเป็นคนที่ขี้อายมากแต่ว่าการประกวดก็ทำให้เราแบบ กล้าค่ะคืออยู่บนเวทีตอนอยู่ณ ตรงนั้นนะคะคือต้องทำให้ดีที่สุดคือคิดว่าครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่เราจะ present ตัวเองออกมาให้ได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือได้เพื่อนค่ะในการประกวดเราก็จะมีเพื่อนรู้จักเพื่อนได้รู้จักเพื่อนแบบที่หลากหลายมากขึ้นได้รู้จักเพื่อนต่างมหาลัยด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เจอบางคนก็มีเรียนสายเดียวกันเหมือนกันก็แบบยังคุยติดต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่โบเนี่ยได้มงกุฎได้ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะคะชีวิตหลังการประกวดค่ะเปลี่ยนไปยังไงบ้างเอ่ย
ก็เปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนะคะเพราะว่าจากเมื่อก่อนเราเรียนอย่างเดียวใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ต้องรับผิดชอบทั้งการเรียนแล้วก็ยังต้องรับผิดชอบในการที่จะไปประกวดต่อด้วยค่ะก็ต้องแบ่งเวลาดีๆอะค่ะก็ต้องแบ่งเวลาเรียนด้วยแล้วก็ ต้องฟิตหุ่นอะไรเงี้ยค่ะต้องซ้อมฝึกภาษาอะไรอย่างงี้เพื่อไปประกวดต่อเมืองนอกค่ะ
อืมแน่นอนนะคะว่าเรื่องการบริหารเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะโบเป็นตอนนี้เนี่ยได้ตำแหน่งนะคะแล้วก็เรียนอยู่ด้วยค่ะ เรามาเข้าเรื่องของการเรียนกันบ้างดีกว่านะคะจุดเริ่มต้นของการศึกษาในมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะโบมีความสนใจยังไงคะที่จะเข้าศึกษาที่นี่ค่ะ
ก็มหาวิทยาลัยศิลปากรคือรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าเป็นเด็กนครปฐมค่ะก็เลยอยากจะเรียนที่นี่แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทางด้านภาษาอะไรเงี้ยเท่าไหร่ก็เลยแบบปรึกษาคุณแม่ว่า จะเรียนอะไรดีก็เลยมาเลือกกันที่คณะวิศวะค่ะแล้วก็ ชอบเป็นคนชอบแบบ คิดแบบอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแม่ก็เลยแบบเรียนอันนี้ไหมอะไรเงี้ยแม่ก็ช่วยแนะนำช่วยดูให้อะค่ะก็เลยเลือกเรียนทางด้านเทคโนโลยีอาหาร
ค่ะจากที่เราเห็นนะคะในคลิปข้างต้นนะคะที่โบได้มีการประถมนิเทศนะคะน้องๆจากภาควิชาเดียวกันนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาแล้วที่นี่แล้วเป็นยังไงคะพอเข้ามาเรียนที่นี่แล้ว
สนุกค่ะเข้ามาเรียนที่นี่แล้วสนุกคือ เรายิ่งในคณะเงี้ยคือเขาจะสอนให้อยู่กันเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะให้คอยช่วยคอยดูแลกัน คือการเรียนถึงแม้ว่าจะเครียดแต่เราก็ยังมีรุ่นพี่มีเพื่อนอะไรเงี้ยที่ช่วยติวเวลาจะสอบก็ไปปรึกษาเขาได้ว่าเออเทอมนี้ลงตัวนี้ตัวนี้ไปอะไรเงี้ยค่ะจะทำยังไงแบบไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็เขาก็จะช่วยสอนช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้สำคัญมากเลยค่ะอยากรู้ถ้าเกิดว่า พบโบที่ไหนคะยามว่างในมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะโบชอบไปอยู่ที่ไหนเอ่ยแบบว่านั่งเล่นหรือเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อส่วนมากชอบไปให้อาหารปลาที่สระแก้วค่ะ
สระแก้วก็เป็นแลนด์มาร์คนะคะของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ
สวยด้วยค่ะ
ค่ะไปพบโบได้ที่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะซื้อขนมปังหิ้วไปแล้วก็ไปให้อาหารปลา
อะฮะสุดท้ายนี้ค่ะฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรานะคะโบอยากจะฝากอะไรคะ
ฝากถึงก็ขอฝากถึงน้องๆนะคะมหาวิทยาลัยนี้ก็ สอนทั้งการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตการทำงานอะไรเงี้ยค่ะสอนการอยู่การเป็นครอบครัวก็เป็นมหาลัยที่ดีเลยค่ะก็อยากให้น้องๆก็ ถ้าจะเรียนก็นึกถึงมหาลัยนี้ได้นะคะ
แล้วไม่ท้ายที่สุดค่ะอันนี้สุดท้ายจริงๆค่ะแนะนำสาวๆค่ะที่อยากจะประกวดนะคะต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
สำหรับใครที่สนใจอยากประกวดนะคะสิ่งแรกเลยคือความมั่นใจค่ะถ้าเกิดไม่มีความมั่นใจต่อให้คุณสวยหรือดูดีอะไรแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จบค่ะความมั่นใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญในการประกวดนางงามนะคะ คือคุณจะต้องมีบุคลิกเป็นของตัวเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้อง present บุคลิกนั้นออกมาได้ให้โดดเด่นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เขาจดจำเราได้
ค่ะแล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของโบนะคะที่เราได้มารู้จักกันในวันนี้นะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโบมากๆเลยนะคะที่ให้สละเวลานะคะวันนี้ก็เห็นอย่างที่เราเห็นเนาะว่าโบนี่มีภารกิจอันมากมายเลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโบมากๆค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาวสวยคนแรกนะคะโบนั่นเองค่ะเธอเรียนอยู่ที่คณะนี้เลยค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะอย่าลืมนะคะคลิปหน้าค่ะ SU Special จะพาทุกท่านไปพบกับอะไรรับรองว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ SU Cute Girl ค่ะและที่สำคัญตอนนี้ SU Cute Girl เขามี IG แล้วนะอย่าลืมเข้าไปกด follow กันเยอะๆนะคะขอขอบคุณค่ะชุดนักศึกษาสวยๆนะคะจากร้าน The One ด้วยค่ะร้านตั้งอยู่ตรงสี่แยกสนามจันทร์นะคะสาวๆหนุ่มๆนะคะที่ต้องการชุดนักศึกษาคุณภาพดีนะคะไปอุดหนุนกันได้เลยค่ะร้านหาไม่ยากนะคะสำหรับวันนี้ SU Cute Girl Special ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ